หางใบตาลนะครับผม นี่นะครับหางใบตาลถัก
อันนี้ก็ลงคลิปอีกแล้ว
แบบหางใบตาลนะครับ นะครับผมมาดูวิธ
เฮ้ย เขาทำคนเอา
ีทำหางว่าวแบบโบราณนะครับทำจากใบตาลนะครับผม
เนี่ยโบราณเนี่ยเราลืมเลยเนี่ย
จากอาจารย์ตินะครับผม
ครับผม
ถ้าไม่ลืมเป็นไรหรอก
อาจารย์ติธนูใหญ่นะครับฉีกตรงกลางเนาะเอาทับกันเนาะพี่เนาะเดี๋ยว
แต่ว่า ครับ
ก็คือเราเอาทับ
ทับกันนี่แหละ
เอาใบตาลมาสองใบเนาะ
ครับทับกันหมด
สองใบ แล้วก็เอาทับกันอย่างนี้นะครับผมทับกันแล้วก็ฉีกตรงกลางนะครับ
แล้วก็ม้วนจากข้างล่างขึ้นมา
อ๋อม้วนจากข้างล่างขึ้นมา
สอดเข้าที่รูที่เราฉีก
ครับ
นี่แหละ
แล้วก็ดึง
ม้วนจากข้างล่างขึ้นมาฉีกตรงโอ้สอดเข้าตรงรูที่เราฉีกเนาะ
โอ้ ว่าจีครั้งหรอ
ครับผม
จีครั้งเกิน
หางว่าวใบตาลโบราณนะครับ
แต่ให้มันเนี่ย
ใครไม่มีหางว่าวเนาะสามารถทำได้
ม้วนจากข้างบนเข้าไปรูเก่า
ม้วนจากข้างบนเข้าไปที่
รูเก่า
รูเดิมนะครับผมรูที่เราฉีกไว้นะครับ
รูเดิม มันจะเป็นม้วน
เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อสวยเลยเนาะแบบนี้ก็
แล้วก็ดึง
แน่นเลยใช่ไหมพี่
ครับแน่นเลย
ไหนดึง
ไม่มีหลุด
แต่
โอ้แบบนี้ไม่มีหลุดเลยครับผมนี่
เอา แต่พูดแป๊บเดียว
ตรงด้วย ตรงเป๊ะ
ฮะ
ว่ะ
เราต้องมุนเนอะ
นะครับผม
ฮะ
เหมือนใบริบบิ้นนะครับผมหางว่าวริบบิ้นนะครับ
ทำไมบอกเขา เราต้องมุน
ตัด
แบบนี้ก็คือ
ฮะ
สามารถทำจากใบตาลได้นะครับผมใบตาลใบลานใบอ้อยนะครับผมทำได้หมดนะครับ
นะ คือ ใช่ไอ้นี่ คือสาธิตอันนี้
ได้หมด
ใบ
คือสาธิต
อ้อยได้ไหมพี่ใบอ้อย
ได้
ไม่ได้หรอก
อ๋อใบอ้อยมันบาง
เทได้
อันนี้คือ
เกินเนาะ
เหมือนกัน
อันนี้คือสาธิตนะครับผม
สาธิต ครับผม
โอ้แน่นมากครับผม
เจ๊
นี่ครับ
ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดนะครับอาจารย์ติครับผม
โอ้ย
<laughs> สุดยอดครับ